ดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยและช่องเบนเทนพารวยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้แอดก็ได้เดินทางมาวัดปู่สามแปดเนาะค่ะมาติดตามแนวทางเนาะค่ะพี่น้องค่ะว่าปู่สิมีตัวเพิ่มหรือว่า ตัวใดฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะไป กราบนมัสการปู่พร้อมๆกันเลยค่ะ
ตัวมาสามตัวหมด สามตัวแน่นอน
ค่ะปู่คะนมัสการค่ะ
นมัสการครับปูนมัสการครับ
นมัสการค่ะปู่
นมัสการครับปู
สูตรเจ็ดตัวบ่ปู่นั่น
เจ็ดเอาเจ็ดเออซุ่มเจ็ดตัวมาสามตัวหมด
เจ็ดตัวมาสามตัวเนาะปู่เนาะ
สอง สองเก้าสาม
สองเก้าสาม จับออกมาสองเก้าสามเนาะปู่เนาะ สองเก้าสาม
ล่างก็หก
หก
หกแปดหกเก้าล่าง
หกแปดหกเก้า
ร่องก็ ร่องก็ห้าแปด
ล่างหกแปดหกเก้า
อืม
ค่ะลองห้าแปด
หน่วยอันนั้นหน่วยล่างบ่ปู
บอกอะไรเออหน่วยหลัง
หน่วยล่างแปดกับเก้าเนาะ
อืม
แปดกับเก้า ถ้าเจ้าหลายเอาช่องตัวเธอไป
เอาสองตัวสันปู
ล่าง เอาช่องตัวเท่านั้นต้องหกแปดเก้าแปดเท่านั้น
เอา หกแปดเก้าแปด
หกแปดเก้าแปด
อ่า
บ่หกหกแปดหกแปด หกแปดแล้วก็หกเก้ามีสองตัว
อืม
หกแปดหกเก้า
เออลองลองลองเอาติดไปล้นปู
สองตัวแล้ววะ
แต่เด่นนี่คือเด่นแปดเก้าเนาะปูเนาะ
เออนี่แปดกับเก้า นี่เรียกว่าหันเนี่ยมันมาดูพอดปูบ่จับบ่ศูนย์ สามศูนย์มานำกัน นี่ห้าก้อนนี่เลย
ใจบุญเขียนโต๊ดแล้วหนูเขียน
ศูนย์เจ็ด รับลอตเตอรี่ไว้รถแปดกับเก้าอยู่ไทย
ค่ะ
จับเอาไทยจับได้ก็ถือรถ ลอตเตอรี่
เด่นแปดกับเก้า
แปดกับเก้า นี่ลักที่บนนี่
แปดออกก่อนแปดออกก่อน
สูตรลักที่บนนี่
หลักสิบบน
มันบ่เข้ากันยังไงมันผู้คนมัก
ว่านั่นนั่น
มันมาเป็นตัวร่องเป็นบันแปดสองแปดสามเจ็ดสาม คือ สองเก้าสาม เก้าสามแปดสามเจ็ดสามร่องตัวร่องซุ่ม นี่ลักที่มัน มาหันกับหกนี่เลย ปูเน้นหกแล้วหันมัน <laughs> ปู มักจะ ปูมักจะลักมวยมันมาเป็นหกมันมันมันผิดบางหัน
หลักสิบมีสามตัวคือแปดเจ็ดหนึ่งมันบ่ปู
เออนี่เออนี่แหละนี่นะลักที่สูตรสูตรนี่เออสูตรนี่
หลักสิบแปดเจ็ดหนึ่งเนาะ อันนี้ศูนย์นี่เนาะครับ
นี่สูตรนี่แปดเจ็ด นี่ห้าก้อนกันเลย ศูนย์ห้า นี่ก็หก หกเจ็ด นี่งวดนี่ ที่ใบล่างนี่ มันมีบ่ผิดเด้อนี่เด้อ
ค่ะ
แปดกับเก้าไผซื้อลอตเตอรี่ ลูกแปดกับเก้าถือรถ
ค่ะ มันจะเป็น
ปูว่ามาดูพอดว่าหันชุดสามสามศูนย์ปูก็บ่หัวซ่า คือเก้าเก้ากับหนึ่งงวดนี่
อืมตัวนั้นบ่มีตัวตัว
เก้ากับหนึ่งมาตัวหนึ่ง โอ้เก้ากับศูนย์งวดนี่ห้าก้อนนี่หนึ่งกับศูนย์ หนึ่งกับศูนย์ปูจับเอาหนึ่งนะมันมาศูนย์อีก ได้บ่ได้ บานมาดูศูนย์ บานนี้เก้ากับศูนย์งวดนี้ มาตัวหนึ่งมาเข้าตัวนี้พอดีนี่
ครับ
ล่าง
ครับ
เก้ากับศูนย์มาหันงวดนี้ มาเข้าเก้าเนี่ย
ครับ
คือเน้นเน้นคือหกเก้าตัวเดียวเลยเน้นเน้นเลย
เน้น
เก้าเนาะ
เออหกเก้าล่างเน้นเน้นตัวเดียวเลย
ล่าง
ตัวล่างมากกับหกแปดนี่ หกแปดหกเก้ามีเท่านี้
จับใส่
มีเท่านี้แล้วบ่ต้องไปเอาหลายตัว
จับใส่
กระทู้กันจะได้
อ่าถือแล้วใส่
อืมเท่านี้แหละ ให้สองคู่เท่านั้นหกแปดหกเก้านี่
แปดกับเก้าเนาะครับเนาะอันนั้นล่างเนาะหน่วยล่างอัน
ค่ะ ค่ะ
สิบสิบล่างนี่ปูเด่นมาที่หกมันบ่ปูเนาะ
เออเออสี่อย่างหก
สิบล่างเด่นที่หกหกหกตัวเดียวเลยบ่ปูสิบล่าง
ผมมาหกตัวเดียวส่วนก็ล่องไป หาใส่แล้วไปที่หามาใส่เลยใส่สองตัวนี้เลย
ล่องนี่ ครับ อ่า
มึงยังหันบ่พิจารณาดิ
ครับ
ก็เลย
เนี่ย สิบล่าง
หน่วยหน่วย หน่วยหน่วยล่างอย่างเดียว
ครับ
ค่ะปู
สองตัว
ค่ะ อันนี้เขาจะเอาเขาเป็นหลักหน่วยเนาะปูเนาะ
เออลักหน่วยขึ้น
อืมแค่แค่แนวสิบแปด
ซึ่ง บางหัน หกกับเจ็ด แนวละตัว
อืม
ปูมันใจสามตัวเดียวเก้าตัวเดียว
ค่ะ
แนวละตัวแนวละตัว
มันใจเก้ากับสามเนาะปูเนาะ
นี่เท่านี้
ค่ะ
นี่ว่าหันกันนี่แนวละตัวผู้ว่าเห็นบ่หัน
ค่ะ
นี่ก็หกนี่ก็หกเจ็ดนั่น
ค่ะ
ห้ากว้างกันนี่ศูนย์ห้านี่ก็ห้า
ครับ
อืม
ว่าพิจารณาได้นี่ได้ศูนย์
ค่ะ
นี่บูมันใจนี่สามเก้านี่เก้าสามสามเก้ามีเท่านี้บน
ค่ะ
สองเก้าสามกลับไปกลับมาเท่านี้ นี่ขึ้นมา
ค่ะ
แนวละตัวเลยนี่นี่ แดนครึ่ง
ครับ
นี่สามตัวนี่ก็สามตัว มีเท่านี้
อ๋อนี่อีกสูตรหนึ่งนะปูเนาะ
ส่วนนี้อันผู้ นี่ยิ่งพันท้ายเอาตัวนี่ผู้ใดไปถึงสามตัวนี่
ค่ะ ค่ะเอาสูตรนี้เนาะปูเนาะ
นี่ เออนี่
หกเจ็ดแปดค่ะ
เออนี่
ค่ะ
อันผู้อุดรแม่ผู้เขาขาวไหม
โอ้
ผู้น้อยนะ
ค่ะ
นี่
ค่ะค่ะ
ทายมาของปูมาให้อีกเรื่อยๆว่าสัตว์ชุ่มนี้ว่าสัตว์
ค่ะ
เขาถึงสามตัวนี่
เขาเจ้าจับเออเขาเจ้าจับเลี้ยงใส่กันเลยเนาะปูเนาะ
เออนี่เขาถึงสามตัวมาให้
สูตรเจ็ดตัวมาสามตัวเนาะปู สูตรเจ็ดตัวมาสามตัว หน่วยงวดนี้สิว่ามันหาหกแปดสบปูเลี้ยงกันลองจอง
นี่
ค่ะ
นี่ตัวนี้ มันถือสุดๆอยู่หรอก
ค่ะ สูตรสูตรบางอย่างนี่ปูสูตรบางอย่างนี่ ปูมักตัวใดค่ะ
เนี่ยสูตรสูตร
สูตรสูตรสูตรที่บ้าน
สูตรผู้ผู้ว่าตัวเดียวนี่นี่แหละนี่เอาเท่านี้นะ
อืม
มาตัวเดียวสามกับเก้าส่วนบนเด่น
อืม ค่ะ
ตัวนี้ก็สามเอาสามตัวนี้เอาเก้า มาเข้าทุ่ม
อืม
อัน หกเจ็ดตัวนี่ไหม
อืม
มาเข้ากันนะ
ค่ะ
เออนี่นี่นี่มาเข้ากัน
ค่ะ อืม
นี่เก้านี่ก็สามนั่นมาเข้ากันเลย
ค่ะ
อันนี้ มาสองตัว
ค่ะ
อันนี้คงที่หรอกตัวเก้า
ค่ะ
นี่ มัน ชื่อนี้จะนี้บ่ถึกนี่ก็ได้
อืม
คงที่นี่นี่สี่ตัวนี่
ค่ะ ค่ะ
ทุกงวดอันนี้ก็ได้
ค่ะ
คงที่นี่ ห้าเก้าเนี่ยที่เห็นบ้าน
ค่ะ
ศูนย์แปดเนี่ยที่ตลอด
ค่ะ
เรียกคงที่ เนี่ยนี่คงที่ ไม่ใช่นี่แหละเรียกอะไร
ค่ะปู
มันหลายตัวหรอกไม่ใช่นั่นคือปูว่าน่ะไม่ใช่น่ะสามกับเก้านั่นแหละ
ค่ะ
ไปจับแล้วลอยเอาสองเก้าสาม บ่มักนั่นก็ เอาหนึ่งไปท่าน
ค่ะ
ปูมักสองเก้าสามตัวเดียวเท่านี้แหละ
ใส่ล่องล่องจึงจึงหน้าที่ สามตัวเรียงกันดูปูสูตรสูตรที่ สูตรที่อันเออสูตรสูตรที่มันเรียงกันรางวัลที่หนึ่งวางยาเนี่ยปู
นี่เด้
เออนี่ละปูนี่ละนี่ละนี่ละสนใจสูตรนี่แหละปู
<laughs> ถือเด้มึงอย่าเอาน้ำกันเบิดดิ
เออ ค่ะ
เอาน้ำกัน
นี่ละนี่ละสูตรนี่ละให้ เอฟ ซี เพิ่นเฮาไปจับซอยกัน
นี่เด้อ
อ่า ผู้ใดอยากได้สามตัวตรงต้องเบิ่งตัวนี้สูตรนี้ล่ะค่ะ นี่เนาะปูเนาะมีสี่มีโอ้ยโทษค่ะ กราบขอโทษขออภัยพี่น้องค่ะมีสองมีสี่มีห้ามีหกมีแปดมีศูนย์ค่ะ นี่ละ ค่ะ สูตรนี้ ปูมักตัวใดค่ะสูตรนี้ถ้าสมมติว่าสิคัดออกสามตัวปู
ปูก็มักตัวร่องนี่แหละแปดสาม
แปดสามอืม
แปดสาม
ค่ะ
สองแปดสาม
สองแปดสามอืม แต่แต่อยู่ในหันมันสองแปดศูนย์เนาะปูบ่มีสาม
บ่มีสามปู
อืม
มักสุด อันตัวว่านเนี่ย
แต่ว่าปูก็ยังยังมักสามคือเก่า
เออมักสามไทยอันมองว่านน่ะ
ค่ะโอ้มองสุดอืม
เก้ากับสาม มองปู เคยเบิ่งน่ะ
ค่ะโอ้ปูก็ยังมักตัวนี้คือเก่า อืม
ปูยังมักอยู่
ค่ะ
ยังละตัวอยู่
ค่ะ
มีเท่านี้แหละ
ค่ะ ขอจึงนะบัดนี้ซุ่มเขียนแล้ว
บูมมาครึ่งเลยนะ
อืม
สอง เก้าสาม นี่ ไม่ใช่ที่นี่เลย นี่
ค่ะ
หกห้ากับหกคู่กับหกมา บ้านนี้นี่นี่ดิเจ็ดกับสาม มันเป็นตัวร่องแปดสามเจ็ดสามแปดสาม
ค่ะ
อูมักสามนี่สามมาใช่ที่นี่
ค่ะ เออ <laughs> เขาเจ้าว่ามักเสียงหัวปูดิ เอฟ ซี ก็ได้ เออ
บอกเหตุมาที่ตัว
เออ <laughs> ถ้าบ่หัวบ่แม่นของแท้ว่าซั่น <laughs> คุณพ่อลอตเตอรี่เพิ่นว่า
โอ้ยบอกเหตุมา แม่แม่โทรแม่ลาดบุรีเนี่ยเพิ่นก็โอ้ยมักจังหัวปูขึ้นมา
เอฟ แม่นแม่นปูแม่น
โทรมาโอ้ย ใจดีให้นะ
ค่ะ
โอ้ย
อ่า
เฮ็ดจังได๋ล่ะสนุก
ค่ะ
เท่านั้นล่ะมันก็ยินดีดอก
ค่ะปู ค่ะ
มันบ่เปลี่ยนดอกฮอดฮอดมือออกไปตัวเก่าเนี่ย
อืม
เบิดแล้ว
ค่ะค่ะสำหรับ ตัวเลขแนวทางเนาะปูเนาะค่ะขอบคุณปูหลายๆค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสาธุครับผม นะคะพี่น้องก็แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะก็เป็นแนวทางของปู่เนาะค่ะ ปู่ก็ เน้นล่างเนาะค่ะพี่น้อง ล่างนี่ปู่ให้มาเนาะค่ะพี่น้องล่าง แคปหน้าจอไว้พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะปู่เน้นล่างหกเก้าเนาะค่ะพี่น้อง หกเก้าเนาะค่ะวงให้หกเก้าเนาะค่ะมีหกแปดหกเก้าเนาะค่ะเป็นตัวเน้นรองห้าแปดเนาะค่ะพี่น้องก็แคปหน้าจอไว้พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องมักกระจัดคัดกระพานก็เป็นแนวทางเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ